สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2557 ครับ ใครเคยอ่าน Doraemon แล้วอยากได้วุ้นแปลภาษาบ้างครับ วุ้นแปลภาษาเป็นของวิเศษจากอนาคตที่ถ้าเกิดเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถฟังภาษาอื่น แล้วก็สามารถพูดภาษาอื่นได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องฝึกไม่ต้องเรียนอะไรเลย พูดได้ทันทีด้วยนะครับ ก็คงเป็นอะไรที่ น่าสนใจ ถ้าเกิดมีจริงก็คงสนุกน่าดูตอนไปเที่ยวต่างประเทศไม่ต้องกังวลกับ การที่เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถึงตอนนี้ในปัจจุบันเราก็มีบริการที่คล้ายๆกับวุ้นแปลภาษาอย่าง Google Translate หรือว่า Bing Translator อะไรพวกนี้นะครับ ที่สามารถใส่ข้อความเข้าไป แล้วมันจะแปลออกมาเป็นภาษาที่เรากำหนดนะครับ สมมติว่าเราใส่ภาษาไทยเราก็อยากให้มันแปลออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่น หรือ กลับกันใส่ภาษาญี่ปุ่นเข้าไปแล้วอยากให้มันแปลเป็นภาษาไทยออกมา ก็สามารถทำได้ทันทีรวดเร็วมากแล้วก็ฟรีด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขการใช้บริการเนี่ยมันจะฟรีน่าสนใจต้องไปเช็คดูเหมือนกันว่ามันฟรีได้ขนาดไหนนะครับ แต่ปัญหามีอยู่ว่าพอเราลองใช้บริการพวกนี้ดูจริง ๆ แล้วจะเห็นว่าลองดูตัวอย่างข้อความนี้แล้วกันนะครับ ที่ผมตัดมาเป็นข้อความภาษาญี่ปุ่นสั้นๆ ลองมาดู Google Translate แปลนะครับ กับดู Bing Translator แปลนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันแย่อ่านไม่รู้เรื่องทั้งคู่เลยนะครับ ก็อาจจะ มาไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง นอกจากนี้นะครับ ช่วงนี้คนไทยมาเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะมากขึ้น เนื่องจากไม่ต้อง ทำวีซ่าก่อนที่จะมาแล้ว สามารถมาทำวีซ่าตอนที่เข้าประเทศญี่ปุ่นได้เลย ก็มากันได้ง่ายขึ้น ก็เลยมากันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นป้ายภาษาไทยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากขึ้น แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าป้ายภาษาไทยพวกนั้นน่ะ พอลองอ่านดูแล้วก็อ่านไม่เข้าใจนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าน่าจะเป็นภาษาไทยที่แปลด้วยบริการ Machine Translation พวกนี้ นะครับ แล้วก็ อ่านไม่รู้เรื่อง คือก็พอเดาได้แหละว่าต้องการจะสื่ออะไร แต่ว่ามันตลกนะครับ ที่จริงการวิจัยเกี่ยวกับการแปลภาษาด้วยเครื่อง Computer หรือว่าที่เรียกกันว่า Machine Translation พวกนี้นะครับ มีมานานพอๆกับสาขาวิชาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เองเลยด้วยซ้ำนะฮะ ช่วงแรกๆก็คงเป็นการแปลข่าวหรือการแปลวิทยุจากต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็น ซึ่งอเมริกาก็อยากจะรู้ข่าวของโซเวียต และโซเวียตก็อยากจะรู้ข่าวของอเมริกา และ Machine Translation นะครับก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่คนอยากให้ Computer ทำเพราะเราจะได้รู้ข่าวข่าวของข้าศึกได้ในทันทีโดยที่ไม่ต้องมาผ่านล่ามหรือว่าผ่านนักแปลนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับจนถึงทุกวันนี้คุณภาพของการแปลภาษาโดย Computer ก็ยังไม่ดีพอถึงในระดับที่จะสามารถเอามาใช้จริงได้ทำไมถึงยังทำไม่ได้เหตุผลก็น่าจะมีหลายประการนะครับทั้งที่วิจัยกันมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ผมว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือภาษาเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนในตัวของมันเองนะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่คนเราพูดกันนะครับ จะไม่ได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการจะสื่อ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่คาดหวังว่าผู้รับสารจะเข้าใจเองนะครับ โดยที่ไอ้พวกความรู้เหล่านั้นน่ะจะเป็นสิ่งที่ผู้รับสารได้เรียนหรือว่าได้สั่งสมมาตั้งแต่จำความได้ ตั้งแต่สามารถรับรู้สิ่งต่างๆ ได้ ดังนั้นในตัวภาษาเองนอกจากจะมีคำศัพท์ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงระหว่างตัวคำศัพท์ไปสู่ สิ่งของหรือว่าสิ่งที่เป็นนามธรรมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็โครงสร้างของภาษาที่เอาคำพวกนั้นมาเชื่อมต่อกัน นอกจาก 2 อย่างนี้แล้วนะครับ ภาษายังรวมถึงวัฒนธรรมต่างๆ ของผู้ที่ใช้ภาษานั้นอยู่ด้วย โดยที่คนที่ใช้อาจจะไม่ได้คิด อาจจะไม่ได้ตั้งใจคิดว่ามันมีวัฒนธรรมรวมอยู่ด้วย แต่ว่าในแต่ละภาษาจะมีความรู้สึกจะมีอารมณ์ของคำหรือของโครงสร้างหรือของวิธีการใช้ที่แตกต่างกัน และจะมีพวกความรู้อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่หวังว่าจะให้ผู้รับสารเข้าใจเนี่ยแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นการแปลภาษา จึงไม่ใช่เรื่องง่าย การเรียนภาษาจึงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าทำไมเราเอาคำนี้มาต่อกับคำนี้ ก็น่าจะเป็นคำนี้ในภาษานั้นเหมือนกัน แต่ว่าความจริงแล้วในภาษานั้นอาจจะไม่ได้ใช้เหมือนกับที่เราใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งสำหรับ Computer ที่ไม่รู้บริบทของคำหรือของประโยค หรือของข้อความที่เราโยนให้มันแปลเนี่ย ผลที่ได้ออกมาจากการแปลก็แน่นอนว่าตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ 100%อย่างที่เราอยากจะได้นะครับ ถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะให้ Computer เดาบริบทเหล่านั้นเอง ก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าคนเราเองก็เดาบริบทอยู่แทบจะตลอดเวลาในการที่ได้รับสารอะไรต่างๆ โดยเฉพาะแบบสมมติถ้าเกิดเราได้ข้อความมาเองเนี่ย ผมเชื่อว่าคนเราที่มีความเชี่ยวชาญในภาษานั้นๆ ก็สามารถเดาได้ว่าโอเค ข้อความนี้เป็นข่าวนะ โอเค ข้อความนี้เป็นบทพูดจากละครนะ โอเค ข้อความนี้เป็น บทความ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่คนเราทำได้ Computer ถ้าเกิดมีข้อมูล มีทรัพยากรในการประมวลผลเพียงพอเนี่ย ผมว่าในอนาคตก็อาจจะทำได้เหมือนกับที่มนุษย์เราทำนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับที่ Computer ยังไม่สามารถแปลภาษาได้อย่างสมบูรณ์ หรือว่าได้ตามที่เราอยากได้นะครับ เราก็ยังคงจำเป็นต้องมีนักแปลที่เป็นมนุษย์เพื่อแปลภาษาหนึ่งไปสู่อีกภาษาหนึ่งอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ Computer สามารถแปลภาษาได้อย่างสมบูรณ์ หรือได้ตามที่คนเราต้องการแล้วเนี่ย อาชีพแปลหรืออาชีพล่ามพวกนี้ก็อาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ถูกแทนที่ด้วย Computer ไปนะครับ แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้นใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นก็คงจะได้เห็นข้อความภาษาไทยแปลกๆ ตลกๆนะครับที่คงใช้ Machine Translation แปล แต่เอาจริงเหอะพวกสถานที่ท่องเที่ยวพวกนี้นะครับก็น่าจะจ้างคนที่รู้ภาษานั้นจริง ๆ มาแปลมากกว่าเนอะไม่งั้น คนที่ รับสารก็คงไม่เข้าใจว่าคุณต้องการจะสื่ออะไรนะครับ โอเคครับ Vlog PP125 วันนี้ขอจบลงแค่นี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่กับ Vlog PP125 นะครับวันอังคารหรือวันพุธด้วยมะนาว วันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกม และวันอาทิตย์หน้ากับผมครับ แล้วเจอกันครับ